สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูขอนำเรียนท่านครับวันนี้บริการฮวงจุ้ยเลขที่บ้านเปิดตอบสนองความต้องการของทุกท่าน3ช่องทางบริการด้วยกันบริการที่1ทางเอกสารทางไปรษณีย์เพียงท่านส่งเลขที่บ้านพร้อมทิศทางหน้าบ้านหน้าบ้านหันทิศตะวันออกหันทิศตะวันออกเฉียงใต้กี่องศาถ้าเป็นบ้านพื้นราบให้ท่านวัดที่หน้าบ้านแต่ถ้าเป็นอาคารชุดเป็นห้องชุดให้ท่านวัดทิศด้านหน้าที่ระเบียงหลังห้องหรือข้างห้องตรงไหนที่เป็นที่รับแสงให้ท่านวัดตรงนั้นพร้อมส่งข้อมูลของผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดในบ้านหรือในองค์กรธุรกิจผมจะแนะนำการออกแบบตกแต่งจัดวางฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้ส่งกลับไปให้ท่านโดยเป็นการบันทึกเสียงใส่ USB Flash Drive เมื่อท่านไปถึงปุ๊บเสียบฟังปุ๊บจะนำหลักการตรงนี้ไปใช้ในการออกแบบตกแต่งจัดวางบ้าน บริการที่2เป็นบริการดูแปลนบ้านครับท่านเขียนแปลนมาครับมีกี่ชั้นก็เขียนมาพร้อมข้อมูลบ้านหลังนี้เลขที่เท่าไหร่แล้วก็ด้านหน้าบ้านหันหน้าไปทางทิศไหนกี่องศาพร้อมข้อมูลส่วนตัววันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดเข้ามาจากเลขที่บ้านจากแปลนและจากดวงชะตาของท่านจะบอกได้ในทันทีครับว่าบ้านหลังนี้อยู่แล้วมีปัญหาอะไรทำไมอยู่แล้วเงินถึงรั่วไหลตลอดเวลาทำไมอยู่แล้วถึงต้องทะเลาะขัดแย้งกับเพื่อนบ้านและจะเรียนแนะนำวิธีการออกแบบตกแต่งจัดวางฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในการอยู่อาศัยทำการค้าบริการรูปแบบที่3ครับเป็นบริการที่มีความละเอียดขึ้นมาอีกนั่นคือการดูฮวงจุ้ยสถานที่จริงเพียงท่านส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดพร้อมสถานที่ตั้งของบ้านอาคารหลังนี้เจ้าหน้าที่จะบรรจุเข้าแฟ้มงานเมื่อถึงเวลาผมและคณะทำงานก็จะเดินทางไปตรวจสอบและแนะนำการออกแบบตกแต่งจัดวางฮวงจุ้ยบ้านอาคารสำนักงานแห่งนี้ตามหลักฮวงจุ้ยที่บ้านท่านใดสนใจใช้บริการสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0817008644
เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สำหรับคลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะนำเรียนถึงบ้านเลขที่กลุ่มดาวพฤหัสบดีโดยเฉพาะบ้านเลขที่5บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ5และบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ14ซึ่งในก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปบอกไว้ว่าบ้านเลขที่5บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ5และบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ14เป็น1ใน5อันดับของบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยทำการค้าแล้วยากจนซึ่งก็มีผู้ติดต่อสอบถามจำนวนมากว่าโอ้โหทำไมอาจารย์มันแม่นอย่างนี้แล้วแก้ไขยังไงก่อนที่ท่านจะไปถึงวิธีการแก้ไขก่อนที่ท่านจะไปถึงบางอ้อท่านจะต้องรู้ก่อนครับว่าดาวพฤหัสบดีหมายเลข5นั้นคืออะไร ดาวพฤหัสบดีคือดวงดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาและเทพชั้นสูง สังเกตดูครับว่าเมื่อท่านได้ย้ายเข้าไปในบ้านเลขที่ 5 บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 5 และบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 14 ก่อนหน้านี้ท่านไม่เคยสนใจใคร่รู้ในเรื่องของพระพุทธรูป ในเรื่องของเทวรูป ในเรื่องของเครื่องรางเท่าไหร่ แต่พอได้เข้าไปไม่นานมีความรู้สึกโหอันนี้พระกำแพง อันนี้พระวัดท่ากระดานจังหวัดพิจิตรอันนี้ขุนแผนสุพรรณ อันนี้ซุ้มก่อ แล้วก็สนใจไล่เรียงไปจนกระทั่งถึงศิลปะในการออกแบบพระพุทธรูปแต่ละยุคแต่ละสมัย ประกอบกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ลูกน้องหรือเจ้านาย มักจะนำเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางมาให้ ด้วยเหตุนี้เองครับ บ้านหลังนี้บ้านเลขที่นี้ส่วนใหญ่มักจะเต็มไปด้วยพระพุทธรูป เทวรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางและหนังสือ ทั้งนี้เพราะพลังความหมายของหมายเลข 5 สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาและเทพชั้นสูง มีพลังดึงดูดเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ภายในบ้านเป็นจำนวนมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเทพชั้นสูง ไม่ใช่ผี ไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทาง มีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชมากมายมหาศาล แต่จะไม่ใช้พร่ำเพรื่อ เมื่อมีสิ่งเลวร้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน เมื่อมีคุณไสยพัดผ่านเข้ามาในบ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเทพชั้นสูงนี้จะวางนิ่ง ไม่ทำการขับไล่ไม่ทำการปะทะ แตกต่างกับผีและเจ้าที่นะครับ เปรียบเหมือนพระพุทธองค์เมื่อตอนที่โดนหมู่มารผจญพระพุทธองค์ไม่หยิบพระขรรค์ขึ้นมาต่อสู้ แต่ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ดังนั้นหากว่าท่านเข้าไปอยู่อาศัยทำการค้า ภายในบ้านเลขที่ 5 บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 5 บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 14 ตั้งแต่ย้ายเข้าไปอยู่ตั้งแต่ก้าวเท้าเข้าไป พบแต่ปัญหาว่าตั้งแต่ด้วยเรื่องของเงินเงินทองทองหมุนไม่ทันจนกลายเป็นหนี้สิน ความแตกแยกร้าวฉานระหว่างสามีภรรยา ระหว่างคนที่ทำงานร่วมกัน เกิดความขัดแย้งไม่มองหน้ากันญาติพี่น้องทะเลาะกัน เจ็บป่วยจะต้องเดินทางไปพบแพทย์ จะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลเป็นประจำแทบทุกเดือนหรือเดือนหนึ่งอาจจะหลายครั้ง มีปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆหรือปัญหาอุปสรรคใหญ่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แก้ตรงนี้ไปเจอตรงนั้น แก้ตรงนั้นไปเจอตรงนี้ท่านผู้ชมครับ สาเหตุเกิดเพราะบ้านหลังนี้ถูกสิ่งเลวร้าย อันจะเป็นภูตผีปีศาจคุณไสยรุกราน ซึ่งทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเทพชั้นสูงไม่มีความสงบ เมื่อไม่มีความสงบ ไม่มีบารมี ไม่มีพลังที่จะมาปกป้องคุ้มครองผู้อยู่อาศัยทำการค้า วิธีแก้ไขไม่ได้ยากเลยครับให้ไว้3ข้อข้อที่1จัดบ้านนี้ให้มีความสงบร่มรื่นให้นึกถึงวัดครับนึกถึงโบสถ์เวลาเราไปนั่งในโบสถ์บางที่เราไปนั่งในโบสถ์เนี่ยกระแสลมพัดผ่านรู้สึกมีความสงบและเยือกเย็นต้องจัดบ้านประมาณนั้นแต่ไม่ต้องถึงขนาดเอาธรรมาสน์ไปวางเพื่อตัวเองจะนั่งไปอ่านหนังสือที่นอนก็ทำเหมือนกุฏิไม่ต้องถึงขั้นนั้นให้ยังคงเป็นบ้านอยู่แต่มีบรรยากาศแวดล้อมเปรียบเหมือนวัดคือมีรูปพระแล้วก็โทนสีที่ใช้จะเป็นสีเหลืองสีส้มสีน้ำตาลอันนี้คือสิ่งที่ใช้ในการตกแต่งโดยเฉพาะเฟอร์นิเจอร์เครื่องเรือนส่วนผนังเนี่ยควรจะเป็นผนังสีเหลืองควรจะเป็นผนังสีขาวหรือสีควันบุหรี่เพราะจะสะดวกกับการอยู่อาศัย 2. เลือกหาสถานที่จะเป็นห้องหรือมุมใดมุมหนึ่งก็ตามที่มีความสงบสมาชิกภายในบ้านไม่เดินผ่านเข้าออกตลอดเวลาสมาชิกภายในองค์กรธุรกิจไม่เดินผ่านเข้าออกตลอดเวลาให้ตั้งวางหิ้งจัดวางโต๊ะหมู่บูชาเพื่อนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ภายในบ้านนี้วางให้ถูกต้องโดยให้วางชิดผนังและหากว่าผนังนี้มีความกว้าง 5 เมตรเศียรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์ประธานต้องอยู่ตรงเส้น 2.5 เมตรและซ้ายขวาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องมีต้นเงินต้นทองหรือฉัตรเงินฉัตรทองโดยต้นเงินฉัตรเงินให้วางฝั่งซ้ายมือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขวามือของเราเพราะเราหันหน้าเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้นทองฉัตรทองให้วางฝั่งขวามือสิ่งศักดิ์สิทธิ์และซ้ายมือเราจากนั้นมากระถางธูปให้ใช้ขนาดที่เหมาะสมถ้าสมาชิกภายในครอบครัวหรือสมาชิกภายในองค์กรมีมากกว่า5คนให้ใช้กระถางใหญ่แต่ถ้าสมาชิกภายในครอบครัวหรือภายในองค์กรธุรกิจอยู่ในประมาณ 3-5 คนให้ใช้กระถางขนาดกลางโดยวัสดุนั้นควรจะเป็นแก้วหรือเป็นโลหะไม่ควรเป็นพลาสติกนะครับพร้อมกันนั้นด้านข้างซ้ายขวาของกระถางธูปควรจะมีเทียนชัย1คู่เช่นเดียวกันเชิงเทียนนั้นต้องเป็นเชิงเทียนโลหะหรือเชิงเทียนแก้วในส่วนของเทียนชัยที่ใช้จุดบูชาบางท่านเวลาไหว้พระไม่ทราบจุดเทียนแล้วจะจุดธูปเอาธูปไปจ่อเทียนอันนี้ถือว่าไม่ถูกต้องเพราะเทียนนี้เป็นเทียนชัยสำหรับบูชาจะมีพลังส่งผลต่อจิตส่งผลต่อสมาธิและส่งผลต่อพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะจุดธูปต้องจุดต่างหากจุดเทียน2เล่มแล้วมาจุดธูปถามว่าอาจารย์ถ้าใช้เป็นเทียนไฟฟ้าได้ไหมได้ครับเนื่องจากวิถีชีวิตปัจจุบันเราคำนึงถึงความปลอดภัยในขณะเดียวกันท่านที่ใช้เป็นเทียนจุดก็ต้องดูแลด้านความปลอดภัยเรื่องของฟืนไฟ การตั้งวางในลักษณะนี้จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลังส่งผลต่อเทวดาและเทพที่อยู่ภายในบ้านหลังนั้นและหากว่าท่านมีเทพด้วยเทพต้องจัดหิ้งต่างหากพื้นการตั้งวางจะต้องมีระดับต่ำกว่าพระพุทธรูปโดยเทพนั้นให้วางฝั่งขวามือของพระพุทธรูปจัดหิ้งต่างหากนะครับแต่วางผนังเดียวกันได้ถ้าภายในห้องนั้นแสงไม่เพียงพอขอให้ท่านติดไฟเพิ่มแสงสว่างและไฟที่ควรใช้ควรจะเป็นไฟที่มีสีเหลือง สุดท้ายข้อที่3คือให้ถวายดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมโดยเฉพาะพวงมาลัยดอกมะลิอย่างต่อเนื่องหากว่าสิ่งที่ท่านถวายนั้นมีการเหี่ยวเฉาเวลานี้ยังไม่มีเวลาเข้าไปซื้อไม่เป็นไรแต่ท่านลาออกมาก่อนลาออกมาแล้วใส่ถุงก๊อบแก๊บผูกใส่ขยะอย่านำทิ้งปะปนไปกับขยะทั่วไปนะครับแล้วก็หมั่นสวดมนต์ภาวนาการสวดมนต์นั้นถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ท่านสวดมนต์แบบออกเสียงในส่วนของดอกไม้ครับบางท่านก็มีคำถามว่าในเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องการความสงบทำไมเราจะต้องบูชาด้วยดอกไม้มีกลิ่นหอมก็นำเรียนท่านว่าในสถานที่แห่งใดก็ตามมีความรกร้างว่างเปล่าที่นั่นมักจะเป็นที่อยู่ของสัมภเวสีผีและวิญญาณเร่ร่อนผีจะไปอยู่ในที่เงียบครับที่ใดก็ตามที่เต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลจะเต็มไปด้วยเชื้อโรคจะเต็มไปด้วยหนอนจะเต็มไปด้วยสิ่งที่ส่งผลร้ายกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ดังนั้นการที่ท่านถวายดอกไม้มีกลิ่นหอมพลังกลิ่นหอมจะเป็นปฏิปักษ์ต่อบรรดาสิ่งลี้ลับทั้งหลายและจะเป็นส่วนในการป้องกันสิ่งลี้ลับสิ่งอัปมงคลไม่ให้เข้ามาในบริเวณบ้าน การดำเนินการออกแบบตกแต่งจัดวางและดำเนินชีวิตใน3ข้อนี้จะส่งผลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเทพชั้นสูงนั้นเกิดพลังพลังบารมีนี้จะเป็นแสงอันสว่างปกปักคุ้มครองให้ผู้อยู่อาศัยทำการค้าภายในบ้านหลังนี้มีความสงบและความสงบนั้นจะนำไปสู่ความมั่นคงรุ่งเรืองตามลำดับ ท่านที่เพิ่งผ่านเข้ามาผมเรียนแนะนำครับให้ท่านกดติดตามหรือกด Subscribe และย้อนกลับไปดูคลิปอื่นๆที่ผมทำไว้ในช่องนี้ช่องนี้คือช่องSomjateChannelที่รวบรวมสาระความรู้ทั้งเรื่องของโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยพิธีกรรมความเชื่อเศรษฐกิจการเงินและไม้มงคลหลายคลิปได้รับความสนใจมียอดวิว5ล้าน3ล้าน2ล้าน1ล้านทุกคลิปนั้นมาจากความสนใจมาจากแรงใจของผู้ชมทุกท่าน ไม่มีการซื้อแอดไม่มีการโฆษณาใดๆทั้งสิ้นและทุกคลิปเมื่อท่านรับชมแล้วสามารถจะนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของท่านได้แนะนำให้กับคนรอบข้างได้ขอขอบคุณที่ท่านติดตามชมครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกอำนาจและบารมีครูบาอาจารย์ของกระผมเองอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูคุ้มครองผู้ชมทุกท่านให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงรอดพ้นจากอุบัติเหตุและโพยภัยทั้งหลายทั้งปวงที่สำคัญขอให้ท่านมีความมั่นคงมั่งคั่งยิ่งยิ่งขึ้นขอขอบคุณและสวัสดีครับ